บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณคุณใด เรียกว่าสบายดีทุกท่านนะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านบ่าวไทโส้ครับเราจะพาไป เดี๋ยวจะไปหาทีมงานนะครับ เอฟ ซี เฮ้ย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  เฮาดูหน้าดูหลังหน่อยมาดิ โอ้ มายี่มามานี่เร็ว นั่นทำมันอีก หมายังมาเล่นด้วย เอฟ ซี ไปครับเดี๋ยวไป <coughs> ก่อกวนเดยังกึมก่อน วันนี้ขอยัดลมอาจารย์นะครับวันนี้นะ เอฟ ซี เพื่อจะได้สาระหน่อยนะครับ จะเต็มคาราเบลวันนี้ เอฟ ซี จะพาไปหาเห็ดนะ เอฟ ซี พาทีมงานไปหาเห็ดก่อน เข้าป่าหาเห็ดนะครับผม ถ้าว่าพักผ่อนกันเต็มที่หรือยังไม่รู้นะครับผม บุกเห็ดบุกป่าหาเห็ดนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี อืม เดี๋ยวชม อ่านาข้าวบ่าวไทโส้ก่อนนะครับว่า เขียวชอุ่มแค่ไหนนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเดือดพอสมควรนะ เอฟ ซี นะ นะครับผม แต่งตัวเรียบร้อยที่ใส่ กางเกงขายาวเสื้อขายาวไม่งั้นยุงจะกัดนะครับผม เข้าป่าหาเห็ดนะครับ อันนี้คือนาบ่าวไทโส้ครับผมนี่พี่น้องเอ้ยขาวครับ นี่เป็นนาดำนะครับ นี่ครับ ถือว่าเขียวสวยงามเลยพี่นะ นี่ เอาครับถึงต้อง ถึงห้วยตรงห้วยตรงป่ายาวถึงนู้น เอฟ ซี นะ นาหวานนะ เอฟ ซี ลง ทำอะไรลง ลงอะไรลง ลงทางทางลงทงลางทางลงทางลงทางลัง ลงทางเสียเวลา ลงข้างหา
เชื่อฮะเรียกเติมเจ๊เจ๊
เออ ไป ไปสะใจถึงใจซะไป
ไป
รำคาญแล้ว
ไม่ล้นทีมงาน
เออ ไหนไหนไปไหน
ทางสายตา
นอนบ่
ไปที่มาคุกมา
ไม่รู้ดิ ไปหาโคกกับโคกทีผมว่าก่อน
พวกไหนเขาว่ากัน
ใกล้ๆนี่
เหรอ
ตัวที่เอาเมื่อวานนี่ บุกเลย
เขา เขาไม่ว่าเหรอ
ว่าว่าสิว่าก็
ถ้าเขาจับนะ
ใครก็ว่าล่ะไปกับผมสักอย่าง ระดับผู้ใหญ่บ้านนี่นะ
เจ้าเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ย
ไป แต่งตัว
กินกาแฟไหม
แต่งตัว
เทียบน้ำ
พาไปหาคลิปสักร้อยคลิปวันนี้เข้าไปร้อยคลิปนี่
ไปดิเขาไปเอากาแฟ
เจออะไรถ่ายหมด
ไม่กินเหรอกัปตัน
เจอหอยถ่ายหอยเจอเห็ดถ่ายเห็ด
เอากาแฟยกออกมาเลยไอ้
ถ่ายทุกอย่างนะครับผม น้องปอนบอกว่ามาทำไมไม่รู้พี่บ่าวนี่ กำลังพักผ่อนอยู่ กำลังถอนคนให้
ไม่มีใคร
ถอนคนให้น้องก้าวอยู่ น้องก้าวเห็นเมียเล่นด้วยแต่เป็นออซออซอโอ้ยอิจฉาอยู่เลย เดี๋ยวอิจฉาอยู่เลยนะไม่เลยนะโอ้นะครับ เอฟ ซี นะ
หาหรอกเดี๋ยวพี่บ่าวแฟนพี่บ่าวก็มา
เออนั่นแหละ
แต่พี่หวามาเราเราไม่ได้พักผ่อนแน่นอน
ฮะทำไม
นะ
พี่บ่าวไม่ออกจากบ้านเลยแหละ
ทำไม
อืม
อ๋อใครออกเนาะ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าป่านะ เอฟ ซี นะ รอครับรอสวัสดีครับ